กราบสวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมานามาในแนว กลางค่ำกลางคืนหน่อย สำหรับคลิปนี้มันจะเป็น วันลอยกระทงนะครับ เวลาเที่ยงคืน อันนี้เป็นวันลอยกระทงเลยเวลาเที่ยงคืน พอดีผม เพิ่ง ทำงานเสร็จนะครับ ตัดคลิปตัดอะไรเสร็จ ตัดคลิปเก่าๆอันแรกนะครับ เสร็จแล้วก็ เออเหงาๆก็เลยเอารถออกไปขี่เล่นดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ย ในคลิปนะครับเป็นค่ายวชิราวุธนะครับ ผมออกทางท่าแพ เดี๋ยวเราจะวนเข้าไปในเมือง เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ถนนอ้อมค่ายนะครับ เป็นทางวิ่งไป ในระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับเรื่อง ข้อดีข้อเสียของรถ เอ ดี วี แล้วกันนะครับ ในส่วนความคิดส่วนตัวของผมนะครับ เอ่อ ADV สามห้าศูนย์ เนี่ย ตามสไตล์ของตัวรถเนี่ย เขาสร้างมาเป็นแนวทัวริงนะครับ ซึ่งมีแผงคอสองชั้นนะ แล้วก็เป็นโช้คหน้าเนี่ย upside down ส่วนชิวหน้าก็ปรับไฟฟ้าไม่ได้เท่าที่ทุกคนก็ได้รู้กันอยู่นะครับ ในส่วนของ การตกแต่งของผมเนี่ยก็จะเป็นในสไตล์ เป็น racing แล้วกันนะครับ เป็น racing ที่เตี้ยหน่อย รถของผมก็มีโหลดหน้านะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ ย่นแกนขึ้นมาประมาณ ครึ่งนิ้ว ก็จะเป็นประมาณสองนิ้วนะข้างหน้าประมาณสองนิ้ว อ่าแล้วก็ส่วนข้างหลังเนี่ยผมใช้เป็นโช้ค โอลินนะครับ เออริน ขนาด สี่ร้อย มิลฮะ ตามสไตล์เลย แล้วเบาะก็ปาดของพี่หน่อยวัดด่านมานะครับ ก็คือทรงเนี่ยก็ได้เป็น racing อะไรถ้าเพื่อนๆคนใหม่ๆยังไม่เคยเห็นรถผมก็ค่อยไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูก็ได้ ตรงนี้ติ้งตรงนี้เลย คลิปนี้มันก็อาจจะยาวสักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพูด เรื่องข้อดีข้อเสียของผมไปเรื่อยๆนะ อพอผมโหลดเข้ามาใช่ไหมพอโหลดคือแต่งรถเสร็จแล้วเนี่ย มันทำให้รถเนี่ยมันได้ มันได้ทรงของผมเอง แล้วผมว่าเป็นคนตัวไม่สูง ผมสูงแค่ร้อยหกสิบเจ็ดเองฮะ แล้วก็ช่วงขามันจะสั้น พอโหลดมาปุ๊บมันก็มีความมั่นคงทำให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่าอะไรเดีย ตอนนี้ไหมตอนนี้ท่อใช่ไหมที่มันดังอยู่ใช่ไหมเพื่อนๆก็ได้ยินแล้วนะ ก็เป็นท่อ เอส ซี Moto นะครับ ผมจะมีคลิปที่ ที่เคยถ่ายอยู่แล้วเพื่อนๆไปดูได้นะครับในคลิปก่อนๆ วันนี้ผมพูดไม่ค่อยถนัด มันมันไอแล้วมันเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ เพื่อนขออภัยด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวกลับเข้ามาในคลิปสักนิดนึง อันนี้ก็เป็นถนนอ้อมค่ายนะครับ เห็นไหมสังเกตไหมครับว่ารถลาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีแล้ววันลอยกระทง แต่ถนนเส้นนี้ก็ ส่วนใหญ่ผมจะขับเนี่ยครับเลนซ้ายแต่ไม่ไม่ได้ซ้ายสุดเพราะว่าทรายมันเยอะนะครับ ก็ขับไม่เร็วครับ ปกติผมจะขับไม่เร็ว อ่า ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็ดูภาพไปแล้วก็ฟังเสียงผมไปด้วยแล้วกันประกอบแล้วกันนะครับ อ่า ในส่วนที่เพื่อนๆเห็นในในคลิปก็คือแฮนด์อันนั้นเป็นแฮนด์ Rizoma นะครับ มาขนาดเนี่ยมันจะสั้นกว่าเดิม มันจะสั้นกว่า ของเดิมติดรถ ของเดิมติดรถเนี่ยมันจะกว้างแล้วมันก็จะ ขับซอกแซกเนี่ยลำบากหน่อย ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นของ Rizoma นะครับ ราคาก็ประมาณ แปดร้อยบาท อ่า แล้วก็ส่วนกล้องที่ใช้ในตอนนี้ผมติดอยู่บนหมวกนะครับ เป็น Insta สามหกศูนย์ วัน เอ็กซ์ ทู นะครับ ก็ถ่ายกลางค่ำกลางคืนก็อาจจะมีมี noise นิดหน่อยนะครับ ต้องต้องดู ตอนที่ผม ดูในคลิปมาก็ ก็มันยังพอไหวอยู่นะครับ ขาถ่ายมืดๆ อ่า แล้วผมมาพูดข้อดีต่อไปแล้วกันครับ ของรถที่ตกแต่งด้วยสไตล์เรซิ่นนะครับ อืม มันทำให้อัตราเร่งเนี่ยมันดีขึ้น ผมรู้สึกว่าตัวรถมันดูดกับถนน ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ มันจะมีคลิปที่ผมเคย ขับรถเร็วๆอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้ผมไล่ข้างมาเป็นสเต็ปหนึ่งนะ ก็เป็นมีเม็ดนะแล้วก็ชาม สปริงคลัตช์ แล้วก็ท่อกรองเลส ครับ อ่า ต่อมาครับ ก็ลำดับต่อมาก็อ่า ในเรื่องของรถแล้วกันนะ เดี๋ยวผมพูดเรื่องรถต่อเลย อ่า ที่ผมไปทำมาเพิ่มเติมล่าสุดก็คือเป็นล้อสีทองนะครับ เป็นล้อ เอฟ วัน เป็นล้อ เอฟ วัน ของค่าย จี พี Racing นะครับ ที่เขาทำในราคาที่มันไม่ได้แพงมากนะครับ เป็นล้อ ซี เอ็น ซี ไม่ได้เป็น เป็นล้อ ซี เอ็น ซี เฉยๆนะครับ ไม่ได้ผ่านการฟอร์สแต่อย่างใดนะครับ ราคามันก็พอไปไหวครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท บวกกับค่าใส่ค่าอะไรก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท อ่า มันก็พอทำให้รถเรามันมีอะไรมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วกลับมาที่คลิปสักนิดนึง อันนี้จะเป็นแยกท่าโพนะครับ ผมขับเข้ามาเส้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็น่ากลัวนะครับ เดี๋ยวผม พากไปเรื่อยเนี่ย พอตรงไปปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้ามาใน ซอยทักษิณนะครับ ที่อดีตเมื่อก่อนเนี่ย เคย คึกครื้นแล้วก็ เป็นแหล่งเศรษฐกิจ ของย่านนี้นะครับ อันนี้เป็นโซนวัดนะฮะ เพื่อนๆงงใช่ไหมครับว่าผมพูด ในหมวกหรือว่าอะไรนะ ผมไม่ได้พูดในหมวกนะครับ ผมพูด ภาคต่างหากนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ต่อไมค์เข้าไปในหมวกนะครับ ยังทำไม่เป็นนะครับ แล้วก็ยังหาไมค์ที่มันไม่ได้ ตามใจที่เราอยากจะได้นะครับ เพื่อนๆมีอะไรแนะนำเรื่องไมค์เนี่ย คอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ปกติผมจะใช้ GoPro นะครับ เป็น เป็นกล้องที่ติดหมวกเป็นหลักนะครับ แต่วันนี้ก็คือ เผื่ออยากได้มุมอื่นด้วยก็เลยเอา Insta มาติดไว้ที่หมวกข้างบนนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ เป็นซอย โรงแรมทักษิณนะครับ เมื่อก่อนซอยนี้จะล่าเริงแล้วก็คึกคืนมาก ก็จะเป็นพวกร้านคาราโอเกะอะไรพวกนี้ครับ คนนครเขาก็จะรู้ดีกัน อ่า ตอนนี้มันก็จะเงียบตามเศรษฐกิจตามอะไรไปครับ อ่ะ กลับมาเรื่องรถของเราต่อ พูดถึงล้อแล้วใช่ไหมครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะเรื่องข้อดี ข้อดีที่ผมชอบก็มีประมาณนี้แหละครับ แผงคอสองชั้น อ่า เป็นโช้ค หัวกลับนะครับ อืม แล้วก็สามารถตกแต่งเป็นสไตล์ touring ก็ได้ racing ก็ได้นะครับ อ่า เราจะมาพูดถึงข้อเสียสำหรับผมกันบ้างนะ ข้อเสียที่ผม ค่อนข้างที่จะ ติดใจอยู่สักหน่อยก็คือ พอเราโหลดมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตรงแผงคอมันจะมีรูอยู่โล่งๆเลย นั่นแหละครับ เวลาเราที่ขับเราขับเร็วอะฮะ เราชนลมอะ ลมอะมันขึ้นมาในรูนี้เลย มันทำให้รถเนี่ยมันช้าลง อืม เมื่อไปเทียบกับ Forza หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับ เขาจะไม่ได้มีรูแบบนี้ เพราะว่ารถมันเป็นคนละสไตล์กัน อันนี้มันก็เป็นข้อเสียของเรา อ่า ผมกำลังหาวิธีอยู่ว่าถ้าเอาหน้าลงอีก แล้ว ใช้วิงเลต ใต้ไฟหน้าเนี่ย มันจะช่วยดันหน้าลงอีกได้ไหม มันก็ น่า น่าคิดนะครับ ว่าจะ ทำดีไหม เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างก็คือกระจก กระจกที่ให้มาติดรถเนี่ยมันมันไม่สวยแล้วมันก็มันไม่ได้ ผมกำลังหาวิธีติดกระจกอยู่ ตอนแรกติดกระจกปลายแฮนด์นะครับ ในแฮนด์อันเก่าผมจะมีแฮนด์อยู่สองตัว อันนี้เป็นแฮนด์ตัวที่สองแล้ว แล้วทีเนี้ยรูแฮนด์มันมันยึดกับกระจกปลายแฮนด์ไม่ได้ เนี่ย ไฟแดงก็พาไอ้หนุ่มนี้ ถึงมันจะเป็นเวลาเที่ยงคืนแต่มันก็อันตรายครับเพื่อนๆ จริงไหม กลับมาเข้าข้อเสียกันอีกสักสองข้อแล้วกันนะครับ เรื่อง การล้างรถ แหมเพื่อนๆงงอะสิ ว่าข้อเสียมันคืออะไรว่าการล้างรถ ใช่ครับ การล้างรถ เอ ดี วี มันล้างยาก เพราะว่า มันโค้ง มันเว้า มันเหลี่ยม มันหลืบ อะไรมันเยอะแยะไปหมด เวลาผมล้าง ผมจะใช้เวลามากกว่าปกติเลยครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะไปร้านที่ล้างเท่าไหร่ ไม่ใช่ พูดผิด ไปร้าน ไปล้างที่ร้าน โอเค ผมขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมพูดไม่ค่อยชัด มันเจ็บคอแล้วก็เหมือนคนไม่มีจมูกอะ ต่อไปเพื่อนๆก็คงจะคิดว่าอาจจะเป็นชิวปรับมือใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆสำหรับผมอะมันไม่ใช่ครับ ชิวตัวเนี้ยมันปรับมือก็จริง แต่ว่า เวลาขี่เนี่ยผมสามารถปรับเองได้ โดย ปล่อยมือแล้วก็เอื้อมไปดึงสลัก แล้วก็ดึงชิวขึ้นมานะครับ มันก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไร มันก็เลยไม่ได้เป็นข้อเสียนะครับ ข้อเสียข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือ ท่อเสียงดังครับ แหม มันไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหมล่ะท่อเสียงดังอ่ะ แต่เราแต่งสไตล์นี้ครับ สำหรับผมมันต้องมันต้องใส่ให้ท่อมันมีเสียงแบบนี้ ซึ่ง ผมก็บางทีไปในแหล่งชุมชนเนี่ยผมก็เกรงใจเหมือนกัน ผมจะขับเบาๆเบาๆเหมือนเข้าบ้านอาจจะดับเครื่องแล้วก็เข็นเอา เพื่อนๆอาจจะดูว่ามันเป็นความลำบากใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะมันคือความสวยความลำบากมันก็ ผมยังแยกไม่ออกเลยว่าจะเอายังไง คือผมอยากได้ท่อเนี้ย แต่ก็กลัวคนอื่นรำคาญนะเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ ผมก็บอกไม่ถูกเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาคุยกับผมแล้วกัน ว่าผมจะทำยังไงดีกับเรื่องนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าสำหรับข้อดีก็ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่ผมบอกไปก็คือแผงคอสองชั้นนะครับ ที่ผมชอบมาก แล้วก็โช้คอัพ upside down นะ แล้วก็เป็นตัวรถทรงรถเลยครับ ที่ผมมองว่ามันสวยแปลกตามากกว่าคนอื่น สำหรับข้อเสียก็เนี่ยครับรูเลยรูตรงแผงคอ มันทำให้เราโต้ลมแล้วก็ใช้ความเร็วได้ไม่เต็มที่นะครับสำหรับ เวลาที่เราต้องการขับเร็วนะครับมีแค่นี้เลยครับข้อดีข้อเสียของผม เดี๋ยวผมปิดคลิปด้วย เรทราคาผ่อนละกันนะเผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่แล้วก็ผ่อนเท่าไหร่นะครับ คันนี้นะครับอออกที่ศูนย์ทวัฒน์มอเตอร์นะครับนครศรีธรรมราชนะใช้เงินดาวทั้งหมด สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็มีค่าประกันภัย ค่ารถหายค่าทะเบียนอะไรพวกนี้ครับบวก ห้าพัน เบ็ดเสร็จตอนออกรถเนี่ยจ่ายเงินไป สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนทั้งหมด สี่สิบแปด งวด งวดละ สี่พันสามร้อย นิดหน่อยครับ วันรับรถก็ของผมวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ไม่ได้เอาเลิกอะไรเลยเอาเลิกสะดวกตัวเองครับเพราะว่ารอรถเนี่ยรอมาสองเดือนเต็มๆเมื่อก่อนเนี่ยผมขับฟอร์ซ่าสามร้อยครับ ก่อนจะออกก็คือเอาฟอร์ซ่าไปขายแล้วก็มีเงินเหลือนิดหน่อยก็เอามาดาวน์รถแล้วก็เอามาแต่ง ตามที่เพื่อนๆเห็นกันเลยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เอ่ออยากรบกวนให้เพื่อนๆใหม่ๆเพื่อนใหม่กดติดตามผมไว้แล้วก็กดกระดิ่งเผื่อเราได้ไปมีเรื่องราวพูดคุยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆโซนภาคใต้ก็เจอที่ไหนก็ทักทายกันได้ครับบีบแตรปิ้นๆเรารู้ใจกันแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ